สนับสนุนการเดินทางโดยเสื้อก้าวต่อไปจากโครงการ Art No Hand ลายเสื้อที่ผมออกแบบเอง เสื้อสวยใส่สบาย สนใจทักที่เพจเลยนะครับ จากโครงการ Art No Hand เบอร์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ สนใจสนับสนุนอย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ สบาย ๆ สไตล์ เอกชัยนะครับ ก็ได้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ หลังที่เราห่างเหินกันไปนานจากโควิดที่ตอนนี้ระบาดอยู่ตอนนี้ก็เริ่มทรงตัวกันอยู่ เราก็เลยออกมารีแลกซ์กันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มา ทำงานนิดหน่อยแล้วก็ได้ สะดุดตา วัดแห่งหนึ่ง วัดละมุดที่นครปฐมนะครับ ก็พอสะดุดชื่อปุ๊บเนี่ยเราก็อยากจะเข้ามาในวัดนี้นะครับ เพื่อจะมาหาแรงบันดาลใจสักอย่างหนึ่งที่จะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นต่อไปสำหรับผมใน โปรเจกต์ต่อไป แล้วก็ได้ไม่ได้เสียเวลาก็อยากให้พี่ๆน้องๆที่ติดตามผมกับรายการสบาย ๆ สไตล์ เอกชัยตามผมเข้ามานะครับ ว่าวัดนี้จะมีอะไรที่สร้างให้ผม เกิดแรงบันดาลใจ เกิดประกายที่จะสร้างผลงาน ตามผมมา เราก็ได้เข้ามาในวัด ที่ชื่อว่าวัดมะมุดแล้วก็เจอต้นมะมุด แล้วก็มีลูกเลยนะครับ อาจจะได้มะมุดกลับไปกิน อุ้ยโชคดีจังเลยตอนนี้ ได้เจอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อยู่พอดีนะครับ ก่อนอื่น ผมน่าจะต้องใส่แมสก่อนดีกว่าไหมเพื่อป้องกันโควิดนะ ป้องกันตัวเราด้วยกับหลวงพ่อด้วยตอนนี้เราใส่แมสเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้ามาเลย ได้เจอพระคุณท่าน สวัสดีครับ
เจริญพรนะคุณโยมนะ
ก็ได้ <laughs> มีโอกาสได้
อืม
มาเจอวัดนี้แล้วก็ได้สะดุดตาคำว่าวัดมะมุดเนี่ย
วัดละมุดใช่วัดละมุดนี่อาตมาบอกได้เลยว่า ไม่ใช่พื้นเพมีต้นละมุดที่วัด
ใช่ผมก็เดินเข้าหาต้นมะมุดก็หาไม่เจอ
ใช่มีเนี่ยอันนี้เลย
เจอสองต้นละ
อันนี้คือต้นใหม่
อ๋อต้นไม้
แต่ต้นดั้งเดิมนั่นน่ะชาวบ้านเขาปลูกเอาไว้เพื่อทำการเลี้ยงชีพ
อ๋อ
นะครับละมุดก็คือเลี้ยงชีพ
แล้ววัดนี้ชื่อวัดมะมุดเลยหรือเปล่า
วัดละมุด อันนี้ดั้งเดิมมาเลยตั้งแต่สมัย
อ๋อชื่อนี้เลย
เจ้าวาดองค์เดิมเลยต้องชื่อวัดละมุดที่นี่เลย
อ๋อ ใช
นะ
่
แล้วก็ต่อมาก็มีต้นละมุดมาปลูกที่วัดก็เลยชื่อวัดละมุดเต็ม
ใช่ครับ
ได้สมนามว่าเป็นวัดละมุดเต็ม
อ๋อ ดีนะไม่ปลูกต้นมะเฟืองงั้นชื่อวัดมะเฟืองแน่เลย
มะเฟืองปลูกไม่ได้เพราะว่าถ้ามะเฟืองปลูกแล้วมันก็ต้องเป็นวัดมะเฟือง
อ๋อ
นะ
โอเค
ได้
แล้ววัดนี้ ที่โห ผมก็เพิ่งเจอเนี่ยว่า อันนี้เขาเรียกโบสถ์ใช่ไหมครับ
อันนี้โบสถ์มหาอุดครับ
อ๋อทำไมชื่อมหาอุดอะครับ
เพราะว่ามีประตูออกด้านหน้าด้านเดียว
ออกได้เดือนเดียว
ถ้าเป็นโบสถ์รุ่นใหม่เนี่ยจะมีประตูด้านหลัง
อ๋อ ออกสองด้านได้
ใช่ไหมครับออกส่วนด้านเขาเรียกว่าโบสถ์เปิดโล่ง
โหนี่
แต่อันนี้โบสถ์มหาอุดคือว่าปลุกเสกแล้วขลัง
พอครั้ง แล้วอย่างกระเบื้องจานชามอะไร
อ๋ออันนี้คือสังกะโลเขาเรียกว่าชามสังกะโลสมัยก่อน ช่างเขาจะไม่มีที่เก็บ สิ่งพวกนี้จะไม่มีที่เก็บสังกะโลเขาเอามาแปะไว้เลยดีกว่าเพื่อ้
เอาแปะไปเลย โอ
รู้ว่าอยู่แน่ๆแต่ก็มีคนมาแกะมาเลาะ
เนี่ยผมว่าจะขึ้นไปแกะสักอัน
เนี่ยแหละเขาว่าชามสังกะโลแท้อันนี้แท้แน่ๆ
<laughs> อันนี้ของแท้แน่นอน
ใช่ถ้าไม่แท้ไม่แปะโชว์
อ๋ออันนี้คือเพื่อลักแกะไปบ้างแล้ว
ใช่ไหมครับ มีบางส่วนก็ลักแกะนะ
ดูรอบนอกดีกว่าเนาะ
ดูนอกๆนะ
ต้องบอกพระคุณเจ้าก่อนว่าผมทำงานศิลปะ
ใช่ดีเลยอันนี้อนุรักษ์
นะครับแล้วก็ ผมก็เรียนด้านศิลปะตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่
ได้
นะครับแล้วก็
ดีศึกษาได้เรื่อยๆนะ
ใช่ครับก็เลยอยากจะมาหา
วัฒนธรรม
ประเด็นหรืออะไรก็ได้ที่จุดประกายตอนนี้ผมรู้สึกว่า ช่วงโควิดเนาะ
ช่วงโควิด
มันฝ่อ
ใช่
มันไม่มีแรงบันดาลใจก็เลยจะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพาไปดูศิลปะของวัดนี้หน่อยครับว่า
ครับ วัดละมุดเนี่ย
ครับผม
ถ้าจะเอาเป็นเรื่องขานที่ว่ามีเรื่องเล่าเยอะที่สุดคือ วิหารนี่มีหลวงพ่อศิลาขาวเขาเรียกศิลาขาว
อ๋อวิหาร ศิลาขาว
แล้วก็อายุไม่ต่ำกว่า800
800 ปี
ขึ้นนะครับขึ้น ไม่ต่ำกว่า800ขึ้น
แล้วก็ได้ทราบข่าวว่า วัดนี้เป็นวัดของกรมศิลปากรที่บูรณะ
บูรณะคือแค่เป็นโบสถ์มหาอุดที่บูรณะไว้
โบสถ์นี้
แล้วก็ตั้งฉายาให้พระธรรมราชาอนันตโลกนาถคือพระศิลาขาวเนี่ยเป็นมรดกโลก
อ๋อ อยากขอกระซิบหลวงพ่อนะว่า
ครับ เป็นมรดกโลก
วัตถุมงคลที่ออกครั้งแรกของวัดเนี่ย
วัตถุมงคลหลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทองตอนนี้หลักล้าน
หลักล้าน
นะครับบอกได้เลยหลักล้าน
นี่โบสถ์มหาอุดใช่ไหมครับ
อันนี้มหาอุดครับโบสถ์อันนี้คือถอนแล้วมีการสวดถอนทุกแผ่นกระเบื้องเนี่ย
อ๋อ สวดถอน
พระทุกองค์จะต้องนั่งต้องยืนอยู่ตรงนี้
ครับผม
ยืนแล้วก็สวดพระประมาณเกือบ 700-800 รูปต้องอยู่รอบนี้ แล้วก็เคลื่อนไปด้วยเคลื่อนไปทีละแผ่น
เพื่ออะไรครับ
เพื่อการสวดถอนเพื่อให้โบสถ์นี้
ปะ เพื่อ
ไปใช้โบสถ์ใหม่ได้
อ
แค่นั้นเอ๋ง
อย้ายจากอันนี้ไปอีกที่หนึ่ง
ใช้โบสถ์ใหม่ได้ถ้าไม่ถอนคือไปทำศัลยกรรมใหม่ก็เป็นอาบัติ
แต่ โอ้นี่คือความรู้ใหม่ของพวกผมเลยนะครับ
ใช่ไหมครับเหมือนกับ
ใช
เราของเหมือนผ้าเนี่ยถ้าเราไม่สละ
่
เราเอาไปใช้ใหม่ คนอื่นเอาไปใช้คนอื่นเป็นอาบัติ
ครับ อ๋อ อันนี้คือความรู้ใหม่เลยนะครับว่า
น่ะเหมือนกัน ทำรู้ใหม่
ทำไมต้องสวดถอนด้วยเห็นไหม
ทำไมต้องสวดถอนครับ
เดี๋ยว
และต้องสวดกรรมที่โบสถ์ใหม่อีกเพื่อทำการ
โอ้
ตั้งโบสถ์ใหม่ขึ้นต้องสวดเหมือนกันเลยเดินรอบ3รอบแล้วก็ต้องมานั่งสวด ทำศัลยกรรมในนี้หมด
โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่
ครับ วิหารที่ว่ามีเรื่องเล่าขานกันเยอะ
ไปวิหาร ใครอยากรู้เรื่องเล่าตามผมมาตามหลวงพ่อมา
ตามไปเดี๋ยว
เมื่อกี้ก็เดินจากออกมาจากอุโบสถที่เป็นมหาอุดนะครับแล้วก็ เดินมากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็สะดุด
เสียนยักษ์
เศียรเนี่ยคือเศียรยักษ์
ใช่
เคยเห็นเศียรที่อยุธยา
ใช่
<laughs> ตอนนี้เจอวัดละมุดเศียรยักษ์เลย
ละมุด แต่ก่อน
อ่าฮะ
ยักษ์เนี่ยเป็นตนเลยเขาเรียกเป็นตน จะมีทั้งองค์มีทั้งตัวมีทั้งแขนมีทั้งขา
ครับ
แล้ววันหนึ่งมีคนเล่นพิเรนเอาสีไปทาที่ปาก ใช่ไหมครับ
สี
สีแดงๆเนี่ยทาที่ปากว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาก็ลือว่าไอ้ยักษ์องค์นี้ตนนี้กินเด็กเข้าไปก็เลยปากแดงที่ไหนได้เขาเอาสีไปทาที่ปากแขนขาอะไรก็เริ่มหักพังลงไปก็เหลือแต่หัวเหลือแต่สีอันเนี้ยก็มาตั้งเป็นที่ระลึก
เอา อ่าฮะ เอาสีมาทา อ่าฮะ แล้ว
แค่นั้นเอง
โครงสร้างไม่ว่าจะเป็นตัวหรืออะไร
โครงสร้างละลายหมดแล้วเป็นเพราะมันเป็นสมัยก่อนมันเป็นปูนที่ว่าใช้ดินขาวใช้ดินปูนขาวปั้นขึ้นมา
อ๋อ แล้วท่านเคยอยู่ตรงไหนครับ
ท่านเคยอยู่หน้าวิหารเนี่ยครับ ตรงที่ศาลาเล็กตั้งอยู่เนี่ยมีแค่เรื่องเล่าก็เดี๋ยวโยมเห็นว่าเอ้ยทำไมมีเศียรยักษ์ก็เนี่ยเรื่องเล่ามีแค่นี้เอง
มีตอนเดียว
มีต้นเดียวเลยครับ
ถึงหน้า
นี่แหละ
วิหารแล้วเนาะ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่ามีเรื่องราวเยอะมาก
มีเรื่องเล่า เยอะและคนขึ้นเยอะ
ก็
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่า
เล่า ลึกลงไปวันนั้นเยอะ
ข้างในนี้สวยสดงดงามขนาดไหนแล้วก็เรื่องราวเล่า ความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไง แล้วก็ที่
ลึกลงไปวันนั้นเยอะ
โอเคตอนนี้เราก็ได้ก้าวเข้ามาข้างในแล้วนะครับแล้วก็ได้เจอ กับเกจิของวัดละมุดนะครับแล้วก็เราก็สักการะไหว้กราบ ขอพรท่านก่อนเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับ เราแล้วก็ทีมงานของเรา มาวัดนี้นะครับผมไม่กลัวอย่างเดียวคือรองเท้าผมหายนะครับก็คงไม่มีใครลักรองเท้าผมไปใส่ได้นะครับ โอ้โห เราก็ได้เข้ามาที่วิหารแล้วนะครับแล้วก็สะดุดตามากๆก็คือ ทุกตารางนิ้วเกือบทุกตารางนิ้วนะครับเต็มไปด้วยงานศิลปะ สมัยโบราณแน่ๆเดี๋ยวที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวมา ถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
เจริญพรนะ
เมื่อกี้ก็ได้
มาสัก
เดินเข้ามาชมแล้วก็เข้ามาใน วิหาร
ลมเย็นไหมโยม
ร่มเย็นมากแล้วก็ตะลึงก็คืองานจิตรกรรม
ลมเย็น ฝาผนัง
ใช่ครับ
อันนี้คือฝาผนังนี่เป็นประวัติของพุทธเจ้า
ใช่โอ้
พุทธเจ้า10 ชาติง่ายๆ
10 ชาติ
10 ชาติแล้วก็พื้นเพชาวบ้าน เห็นไหมครับโยมจะเป็นกุฏิหรือจะเป็นศาลานี่คือพื้นเพชาวบ้านที่เขารวมตัวกันมา
เป็นคล้ายๆเรื่องราวที่บอก
เป็นเรื่องราวชาวบ้านด้วยแล้วก็
บันทึกด้วยการเขียนภาพ
เขียนภาพไว้
ใช่ครับ
ว่าชาวบ้านพื้นเพแถวนี้เขาอนุรักษ์ยังไงเขา
ก็คือความเป็นอยู่ยังไง
มาอยู่ยังไง
อ๋อครับผม
ใช่
หรือวิหารอันนี้ครับสร้างมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ถ้า นับประมาณนะ
ครับประมาณ
นับประมาณรุ่น ก่อนที่จะมีชื่อเจ้าวาดปรากฏอ่ะ หลังจากนั้นอ่ะ มันก็จะเป็นแค่หลังคา
โอ้หลังคาอย่างเดียว
ไม่มีข้างขวา
ไม่มีข้างฝา
นะครับ
อ่า
แล้วก็พอมีเจ้าวาด
ครับ
ที่ว่ามีชื่ออยู่ใน ที่เขาลงนามไว้อ่ะ ก็เริ่มทำกรอบ ไก่กำแพง
อือฮึ
แล้วพอหลังจากนั้นเจ้าวาดก็ได้ นำพระ เรียกว่าศิลาขาว
ศิลาขาว
อันนี้นะ
องค์ใหญ่นี้ใช่ไหมครับ
องค์ใหญ่ศิลาขาว
ครับผม
นำมาจากวัดล้างคือวัดโบสถ์
วัดโบสถ์
วัดโบสถ์ที่ล้างวิหารหลังที่ประดิษฐานองค์ ศิลาขาวเนี่ย เกิดพังลงเพราะว่าต้นโพมไปล้อมต้นไทรไปล้อมรากมันก็ซอน ชายตามกำแพงตามอะไร ทำให้ผนังด้านหน้า พังแต่ด้านหลังยังอยู่
ยังคงอยู่
หลังคาก็ยังคงทรงอยู่แต่ว่ามันทรุดโทรมลงมาหักพังลงมา
ครับผม
หลวงพ่อเจ้าวาด อดีต ที่มรณภาพไปแล้วก็ ให้ชาวบ้านรวมตัวกันเอาหลวงพ่อองค์ศิลาขาวขึ้นเฟียน
โอ้
เฟียนหัก
ก็น่าจะหักใหญ่ขนาดนี้
พอเฟียนหักเสร็จหลวงพ่อทองเนี่ยแหละได้จุดธูปขออัญเชิญ ให้หลวงพ่อศิลาขาวมาประดิษฐานที่วัดละมุด
อือฮึ
นะครับ ก็มาได้ดีๆโบสถ์หลังมหาอุดน่ะ
อ๋อ ครับ
ไม่ต่ำกว่า500วิหารหลังนี้บูรณะได้100 กว่าปี โยมลองนึกดูว่ารุ่นก่อนๆที่มันมีทรงเป็นหลังคาอย่างเดียวอ่ะเขาก็ทำกันเรื่อยมา
อืม
แล้วก็อัญเชิญพระ
อัญเชิญมาประดิษฐานที่นี่
มาอยู่ ครับ
โอ้นี่คือที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปของวิหารหลังนี้
ถ้าใครอยากจะมาวัดนี้
ก็คือมาที่วิหารหลังนี้จบที่เดียว
จบที่เดียวเลย
ครับ คุณโยมเอกชัย
ครับผม
พอหาอะไรได้มั่งที่เป็นแรงศรัทธาของคุณเอกชัยได้
โอ้วันนี้ได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่พระเดชพระคุณพ่อ ให้เดินชมวัดแล้วก็ได้เห็นฝาผนังงานศิลปะ หรือได้เรื่องราวต่างๆคือตัวนี้คือข้อมูลที่ชั้นดีมาก และก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ที่ได้มาเจอพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็คือว่าเป็นโชคดีของผมและก็ทีมงานของผมด้วย
นี่แหละคือว่าแรงบันดาลใจของคุณโยมเอกชัย
ครับผม
มาถึงนี่จนได้
ใช
เนี่ย่คือแรงที่มาจากใจ
ครับ
แรงที่ปลุกปั้มขึ้นมาโดยจากใจไม่ได้ใคร
ครับผม
ไปข่มไปอะไรให้คุณเอกชัยมาหรือว่าใช้บันดาลให้
ครับผมแล้ววันนี้
มาด้วยใจอะไร
กับรายการของผมคือสบายสบายสไตล์เอกชัยนะครับก็อยากจะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฝากอะไรกับทีมงานหรือ
ทีมงาน
แฟนคลับรายการของผมสักนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ ทีมงานของคุณเอกชัยเนี่ยถือว่ามีสาระและประโยชน์
ครับ
ต่อคนที่ยังไม่เคยศึกษาเรื่อง โบราณสถานวัตถุ
ครับผม
ของที่เป็นโบราณสถานวัตถุ สมัยก่อนทำด้วยน้ำพักน้ำมือเขาเรียกว่าน้ำพักน้ำมือนะ
ครับผม
แล้วก็ทุ่มทั้งแรงใจแรงกายทำสิ่งนั้นจะมืดค่ำดับดึกดึกดึกเดินยังไงก็ไม่หวั่น
คือแรงศรัทธาล้วนๆครับผม
แรงศรัทธาล้วนๆคือต้องเสร็จและต้องได้ดี คือทุกอย่างทำมาแล้วต้องให้ได้ดีแล้วทำมาต้องให้อยู่ กับลูกกับหลานรุ่นหลัง
ครับ
ไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้สลายไปไม่ได้ทำอย่างนั้น
ครับผม
นะครับของโบราณดีตรงนี้นะ
วันนี้ก็ผมและก็ทีมงาน ในรายการสบายสบายสไตล์เอกชัยก็มีของมาถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เป็นหนังสือแล้วก็เป็น ซองเพื่อจะบำรุงรักษาศาสนา เล็กๆน้อยๆนะครับ
สาธุ สาธุนะรับไว้นะ รับไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจของคุณโยมด้วย
ครับผมก็
นะ ขออวยพรให้คุณโยมเอกชัยทำหน้าที่นี้ต่อไป
ครับผม
นะแล้วก็ทีมงานทุกคนเลย ทำตรงนี้เพื่อให้คนรุ่นหลังมองเห็นว่าคุณเอกชัยทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่ประโยชน์เอาแต่ตัวรอดไปวันๆนะครับ ก็ขอให้คุณเอกชัยนี้ดำเนินรายการนี้อยู่ตลอดไปจนกว่าอายุจะหาไม่
ครับ
นะจงถึงนิพพานจงถึงนิพพาน
ครับ
นะ
วันนี้เต็มอิ่มไหมครับถ้ายังไม่เต็มอิ่ม เดี๋ยวผมจะไปอีกหลายๆที่แล้วก็จะให้ทุกพี่รู้เรื่องราวอย่างชัดเจนอีกหลายๆแห่งกับรายการสบายๆสไตล์เอกชัยนะครับอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe และให้เป็นกำลังใจผมนะครับว่า EP หน้าผมจะพาไปที่ไหนสำหรับ EP นี้ขอขอบคุณหลายๆคนที่เป็นกำลังใจและก็ ขอบคุณสถานที่และพระเดชพระคุณหลวงพ่อสำหรับ EP นี้พวกผมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนแล้วอย่าลืมติดตามผมใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
งานของคุณเอกชัยเนี่ยถือว่ามีสาระและประโยชน์ต่อคนที่ยังไม่เคยศึกษาเรื่องโบราณสถานวัตถุของที่เป็นโบราณสถานวัตถุสมัยก่อนทำด้วยน้ำพักน้ำมือแล้วก็ทุ่มทั้งแรงใจแรงกายทำสิ่งนั้นจะมืดค่ำดึกเดินยังไงก็ไม่หวั่นแรงศรัทธาล้วนๆคือต้องเสร็จและต้องได้ดีทุกอย่างทำมาแล้วต้องให้ได้ดีแล้วทำมาต้องให้อยู่กับลูกกับหลานรุ่นหลังไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้สลายไปของโบราณดีตรงนี้